ฝาวาล์วแตก น้ำมันเครื่องหาย อันตราย ฝืนขับ อาจเครื่อง overheat แล้วเสี่ยงเสียเงินหลายแสนได้ นี่ก็คือตัวอย่างรถเบนซ์ C Coupe C หนึ่งแปดศูนย์ Coupe คันนี้ผลิตในปี สองพันสิบสาม เข้ามา service แล้วก็เจอในส่วนของฝาครอบวาล์วแตกท่านผู้ชม ตรงที่มีรอย mark ตรงนี้ นี่ก็คือฝาครอบวาล์วนะ ซึ่งมันมีคราบน้ำมันเครื่องนี่เยิ้มบริเวณนี้ ซึ่งลูกค้าเนี่ยมาให้ช่างเชี่ยวชาญของเราเนี่ยตรวจสอบแล้วพบว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยหายไปเยอะพอสมควร แล้วจากการวินิจฉัยของช่างเนี่ยก็ต้องบอกว่าจุดนี้เนี่ยต้องมีการเปลี่ยนฝาครอบวาล์วใหม่นะถ้าซ่อมเนี่ยมันจะไม่จบ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่ผมก็ไม่เคยเจอนะในส่วนของฝาครอบวาล์วแตกอะเต็มที่เราก็เจอเพียงแค่การเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วที่ป้องกันน้ำมันรั่วซึมนั่นเอง แต่คันนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่อีกเคสหนึ่งที่น่าเรียนรู้เป็นตัวอย่าง และเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะ แต่เป็นว่าคันนี้เนี่ยจะ service maintenance ในส่วนของฝาครอบวาล์วยางฝาครอบวาล์วตลอดจนคันนี้พอผ่านการตรวจสอบไปแล้วเนี่ยก็จะเจอในส่วนของปั๊มน้ำปั๊มน้ำวาล์วน้ำอ่าซึ่งวาล์วน้ำรั่วน้ำหายด้วย ก็ถือว่าต้องดูหลายอย่างสำหรับรถคันนี้ก็เป็นรถที่เจ้าของนั้นเพิ่งซื้อรถเบนซ์มือสองมา ประมาณสักเกือบเกือบเดือนแล้ว ก็ให้ benz vip ตรวจสอบความเรียบร้อยให้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ถูกต้องนะครับ ก็คือซื้อรถมาแล้วก็ต้องเอามาตรวจสอบโดยเฉพาะในส่วนของเครื่องยนต์ระบบของเหลวก่อน เพราะว่าเครื่องยนต์ระบบของเหลวระบบเกียร์เนี่ยถ้าเอาไปใช้แล้วมันเกิดปัญหานะ โดยเฉพาะในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยถ้าน้ำมันเครื่องมันหายน้ำมันเครื่องมันขาดเนี่ยมันก็เสี่ยงที่จะทำให้เครื่องยนต์นั้นน็อกได้ ถ้าเครื่องยนต์น็อกก็แน่นอนครับ ลูกสูบติด ลูกสูบแตกอ่าโอ้เยอะแยะครับ ทีนี้ก็ซ่อมก็จะไม่จบแล้ว ก็ต้องมีการเปลี่ยน short block ก็ต้องใช้เงินเป็นแสนนะสำหรับการเปลี่ยน short block เอ็ม สองจุดหนึ่ง Evo คันนี้เป็นเบนซินสี่สูบ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง Evo เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ใช้อยู่ในหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ อ่าคันนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นเคสตัวอย่างท่านผู้ชมสำหรับคนไหนที่ขับรุ่นนี้อยู่นะถ้าไม่อยากจะเสียเงินซ่อมเป็นแสนเนี่ย โดยเฉพาะในส่วนของระบบระบายความร้อนด้วยน้ำหรือแม้กระทั่งน้ำมันเครื่องก็แนะนำครับ รีบมาตรวจสอบเพราะคันนี้เนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น เองนะ ถือว่าเลขไมล์น้อยนะท่านผู้ชมเนี่ยเลขไมล์น้อยนะ เป็นรถค่อนข้างที่จะใหม่นี่ฮะเลขไมล์ประมาณสัก เก้าหมื่นสามพันหกร้อยสาม กิโลเมตร โอ้ ถือว่าน้อยมากฮะ นะ โอเค สำหรับคนไหนที่อยากจะ service ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ช่วงล่าง เครื่องยนต์เกียร์ หรือแม้กระทั่งสปา ก็ติดต่อได้ที่ Benz VIP Benz VIP ตั้งอยู่ซอยรามอินทรา เก้าสิบสาม กรุงเทพมหานคร เปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา สอบถามปัญหาการใช้รถเบนซ์ได้ฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ฟรีไม่มีข้อผูกมัดใดๆ Benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา Benz VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ เจ้าเดียวในรามอินทรา